สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ ชมพวงคามค่ะ สวยงามมากๆ บรรยากาศที่นี่คือพิษณุโลกค่ะ ขอบคุณภาพสวยๆจากพี่สาวนุชด้วยค่ะ ช่วงเดือนนี้ระยะนี้ ต้นพวงคามจะนิยมออกดอกค่ะ สวยมากๆ จากสีม่วงแล้วพอนานไปก็จะกลายเป็นสีเขียวแบบนี้ค่ะ แล้วถึงจะร่วงโรยค่ะ พวงคามเป็นไม้เถาไม้เลื้อยไม้ประดับ ที่ขึ้นทะเบียนเป็นไม้มงคลแล้วค่ะ ปลูกไว้มีไว้ ผ่อนคลายค่ะ แล้วก็ยังสร้างออกซิเจนให้เราได้ดีอีกค่ะ มีทั้งไม้ผลมีทั้งไม้ประดับ ผ่อนคลายค่ะทุกคน อยากทำอะไรก็ทำที่ใจเรารักที่ใจเราชอบ มีประโยชน์ทั้งนั้นค่ะ ถ้าเรามีพื้นที่ว่างๆนะคะ เราจะได้เห็นความสวยงามความร่มรื่นจากธรรมชาติด้วยค่ะ รดน้ำเขาทุกวันช่วงแล้ง ให้ปุ๋ยเดือนละครั้งเท่านี้ก็งอกงามแล้วค่ะ เป็นสวนหย่อมที่สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน เก็บภาพสวยๆบรรยากาศสวยๆมาฝากทุกคนค่ะ เผื่อใครคิดเห็นแล้วอยากปลูกบ้างค่ะ อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะคะทุกคนไม่มีอะไรผิด แล้วก็ไม่มีอะไรถูกเสมอไปค่ะ สะระแหน่งามมากๆเลยค่ะ ตามมานะคะทุกคน บรรยากาศของสวนก็เป็นแบบนี้ค่ะ ร่มรื่นมากๆเลยค่ะทุกคน และที่เห็นเป็นกระถางห้อยๆอยู่นี้ สตรอเบอรี่นะคะทุกคน นี่ค่ะ แต่จะได้ผลผลิตไม่ได้ผลผลิตตาม คอยดูนะคะ ตามดูกันค่ะ สตรอเบอรี่ค่ะ นี่คือมันเบอรี่ค่ะ หรือต้นหม่อนลูกหม่อนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ